สวัสดีครับทุกคนวันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึงนะครับ กฎแรงดึงดูดนะครับ ความรัก แล้วก็ดวงดาวครับผม ดวงดาวก็คืออะไรครับก็คือดวงของเราเองนะครับเขาเรียกว่าในทางโหราศาสตร์ชั้นสูงนะครับแบบที่อาจารย์ดูดวงให้ลูกค้าเราที่อาจารย์ทำงานอยู่ตอนนี้นะคะก็คือในการอ่านดวงดาวดวงดาวก็คือตัวเลขนะครับดาวพุธดาวศุกร์อะไรพวกนี้นะครับผมนี่คือดวงดาวนะครับแล้วจากราศีเนี่ย เขาเรียกว่าก็เป็นตัวแทนของจะเรียกว่าจักรวาลก็ได้ นะครับเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนโลกอะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีดาวเดินล้อมรอบอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คือว่าการอ่านตีความนะครับจากจังหวะดาวนะครับที่กำลังโคจรอยู่ รอบๆตัวของทุกคนนะครับทุกคน คราวนี้ แล้ว วันนี้อาจารย์จะมาแชร์ประสบการณ์ด้วยนะนะครับว่า มีคนพูดเยอะเลยนะคะว่าถ้าสมมุติว่า คือทุกคนน่ะจะค่อนข้างจะ discredit การดูดวงใช้คำนี้แล้วกันนะ ก็เพราะว่าทุกคนนะครับหรือคนที่พูดน่ะยังไม่เคยดูดวงกับอาจารย์และหลายๆคนก็อาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแต่คราวนี้อาจารย์จะมาขอพูดถึงประสบการณ์อาจารย์ด้วยนะแล้วก็สิ่งที่อาจารย์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเห็นมาตลอดเวลาใช้คำนี้ก็แล้วกันแล้วก็สิ่งที่อาจารย์ปฏิบัติด้วยนะครับ ก็คือนะครับใครที่อยากมีความรักที่ดีมีไหมนะคะใครที่อยากรู้สึกว่าอาจารย์อยากจะมีใครสักคนหนึ่งสักทีหรือว่าอยากจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากจะมีความรักที่ดี ถ้าเบื้องต้นใช้คำนี้นะคะเบื้องต้น ใช้กฎแรงดึงดูดก่อนได้นะคะกฎแรงดึงดูดเนี่ยใช้ได้นะคะเพราะว่า อาจารย์เนี่ยนะต้องใช้คำนี้นะอาจารย์มีประสบการณ์ตรง จริงๆอาจารย์ศึกษาเรื่องของกฎกฎแรงดึงดูดนะครับตั้งแต่ประมาณเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอ่ะ หนังสือเล่มแรกที่อาจารย์อ่านก็คือหนังสือเรื่อง The Secret นะครับผมและก็อ่านหนังสือประเภทนี้นะครับค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับหลายเล่มมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตกตะกอนใช้คำนี้นะเพราะว่าอาจารย์อ่ะเป็นคนที่ชอบตั้งคำถามว่า ทำไมเพราะอะไร ถึงเกิดแบบนี้ขึ้น เราทำแบบนี้แล้วทำไมเราไม่ได้แบบนี้ทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเราวางแผนแบบนี้แล้วทำไมอยู่ดีเรื่องนี้มันเกิดขึ้นโดยที่เราก็ไม่ไม่ได้อยากให้มันเกิดนึกออกไหมฮะหรือว่ามันเกิดขึ้นเองโดยที่เราก็ไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวใช้คำนี้ มันเพราะอะไรนะครับอ่ะพูดในมุมของความรักก่อนนะ ในมุมความรักนะครับคือว่าอาจารย์เนี่ย ใช้กฎแรงดึงดูดนะครับในการที่จะดึงดูดความรักเข้ามาหาอาจารย์นี่เลยนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยศึกษาเขาเรียกว่าการดูดวงหลายแบบเหมือนกันแต่ยังไม่ได้เจาะลึกทางโหราศาสตร์แบบชั้นสูงแบบนี้นะครับ คราวนี้อาจารย์ก็ใช้กฎแรงดึงดูดนะครับในวิธีการนะ ถามว่ายากไหมยากสำหรับบางคนที่ไม่ตั้งใจแล้วก็มีแล้วกันนะที่ไม่ตั้งใจเพราะว่ามันต้องใช้เวลานะครับคราวนี้มันยากยังไงตรงที่ว่า หนึ่งเลยกฎแรงดึงดูดนะครับ เราต้องเราต้องทำบรรยากาศตัวเองใช้คำนี้ ทำบรรยากาศตัวเองให้ รู้สึกว่าจะมีความรักหรือว่ามีสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาเราได้ คือยังไงเคลียร์เลยครับ ห้องนงห้องนอนนะฮะจัดสรรให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับใครนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไร ที่นอนเตียงใหญ่แล้วนอนคนเดียวอย่านอนกลางเตียงนะครับ อย่าให้เตียงอีกฟากหนึ่งรกด้วยนะ เราต้องจัดสถานที่นะครับเพื่อเหมือนรอใครสักคนหนึ่งที่จะมาอยู่ข้างๆเรานะครับ ห้องน้ำนะครับต้องมีที่สำหรับวางแปรงสีฟันอีกอันหนึ่ง ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ที่วางรองเท้านะครับต้องเว้นพื้นที่แบบโล่งๆเลยนะนะครับ เอาไว้นะครับสำหรับ เผื่อใครสักคนหนึ่ง และนะครับ อีกอันนึงที่สำคัญเลยคือว่า ต้องเลิกฟังเพลงเศร้า <laughs> เลิกดึงดูดสถานการณ์เดิมๆใช้คำนี้นะเลิกดึงดูดสถานการณ์เดิมๆ เพราะถ้าไม่งั้นนะครับที่ทำไปทั้งหมดก็ไม่มีประโยชน์ และที่สำคัญเลยนะครับคือต้องจินตนาการหรือว่ารู้สึกขอบคุณ รู้สึกว่าเราจะได้รับความรักที่คู่ควร คนคนนั้นจะเป็นคนที่ดีที่เราจะรู้สึกรักเขาได้และเขาก็จะรักเรา ด้วยความรู้สึกที่ขอบคุณรู้สึกมีความสุข อย่าทำห้องมืดอย่าทำที่พักมืดนะครับต้องโล่งๆสะอาดสะอาดปลอดโปร่งนะครับเนี้ยนะครับฟังเพลงแจ๊สฟังเพลงอะไรที่แบบสุนทรีใช้คำนี้อย่าฟังเพลงอกหักเด็ดขาดนะครับทุกคนอันนี้เบื้องต้นนะในเรื่องของเบื้องต้นนะคือสำคัญเลยนะครับคือทำทุกอย่างให้โล่งให้เคลียร์คือเคลียร์ตัวเองด้วยนะครับ ไม่คิดถึงอะไรเดิมๆความเจ็บช้ำเดิมๆนี่ต้องจบเลยนะคะสำคัญต้องจบเลยนะ สำคัญเลยคือเพลงเศร้านะครับเพลงอกหัก เพลงแบบว่าไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรักเนี่ยต้องเลิกฟังไปเลย นะครับไม่ต้องฟังเพลงที่มีมีมีเขาเรียกว่ามีคำพูดก็ได้ฟังเพลงให้รู้สึกว่า feel ดี feel good feel แบบ มีความสุข happy อย่างเงี้ยนะคะ นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ต้องขอบคุณว่าอ๋อขอบคุณ นะครับแล้วก็จินตนาการว่าเออเราจะมีความรักที่ดีนะครับเราจะมีความรักที่ดี นะครับ แล้วต้องรู้สึกคงความรู้สึกแบบนี้ แล้วเราก็ต้องดำเนินชีวิตของเรานะครับด้วยความรักความเมตตาเหมือนกันนะก็คือออกไปไหนมาไหนนะครับมีความสุขนะครับมีรอยยิ้มนะครับไม่ใช่หน้าบึ้งหน้าตึงนะครับต้องรู้สึกว่าอ๋อเขากำลังมานะครับรู้สึกว่าขอบคุณนะครับขอบคุณจักรวาลนะครับขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณคนที่กำลังจะเข้ามาหาเรานะครับอาจารย์ทำประมาณนี้ขั้นตอนนี้นะครับอยู่ประมาณ เดือนครึ่งถึงสองเดือน ก็เขาเรียกว่าอะไรก็เกิดรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรก็เกิดมีโอกาสเกิดสิ่งไม่คาดคิด เหตุบังเอิญใช้คำนี้นะครับที่เขาบอกเหตุบังเอิญพร้อมพานนะครับใช่ครับเขาเรียกว่าอะไรในโลกนี้ มันไม่มีอะไรบังเอิญคือเราเป็นผู้สร้างหรือว่าเราเป็นผู้ ผู้อ่าผู้ควบคุมใช้คำนี้หรือว่าผู้ที่ต้องการอ่ะมันถึงจะเข้ามาหาเรานะครับคราวนี้มันก็มีเหตุบังเอิญเกิดขึ้น แล้วด้วยเหตุบังเอิญนั้นเองนะครับ อาจารย์ก็เขาเรียกว่าอะไรปฏิบัติอย่างเข้มข้นมีความสุข happy นะครับแล้วก็ลุยอย่างเข้มข้นเหมือนกัน <laughs> ลุยอย่างเข้มข้นเหมือนกันนะครับจนในที่สุดนะครับไม่นานนะครับอาจารย์ก็มีความรักครั้งใหม่ แล้วนะครับใช้คำนี้ความรักครั้งใหม่ของอาจารย์ก็อยู่ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เป็นเวลาสิบห้าปีเข้าปีที่สิบหก เป็นไงครับ สิบหกปีแล้วนะครับที่อาจารย์มีความรักที่ดีที่อาจารย์รู้สึกว่า happy แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คือมีความรักที่ดำเนินอยู่มาได้แต่คราวนี้ต้องบอกงี้แล้วคราวนี้จะไปดวงดาวยังไงต่อนะครับดวงดาวคือดวงของเรา คราวนี้ครับกฎแรงดึงดูดอ่ะเขาดึงดูดเข้ามาได้ก็จริง แต่คราวนี้ในระหว่างทางอะครับ มันต้องเข้าใจดวงเขาด้วย คือต้องรู้จักเขาจริงๆว่าเขาเป็นคนแบบไหน แล้วดวงเขาตอนนี้จังหวะเขาอะมีอะไรที่ต้องกังวล และเรามีอะไรต้องที่ต้องกังวล เพื่อที่จะทำให้การทะเลาะกันนะครับหรือการดำเนินชีวิตของกันและกันนะครับมีความเข้าใจกันมากที่สุด อันนี้ต้องอาศัยดวงก็นะ นอกจากอาศัยดวงแล้วนะครับคือสำคัญเลยคือตัวเรา และตัวเขานะครับมีความรักหรือว่ามีความอดทนพอไหมนะครับรับข้อดีข้อเสียกันได้ไหมอันนี้เป็นสิ่งที่คนเบสิกพูดกันบ่อยนะครับแล้วส่วนมากก็จะรู้สึกว่า ต่างคนเวลาที่มีปัญหาก็จะบอกว่าอ่ะ ต่างคนต่างเป็นตัวของตัวเองจริงไหม อ่าทำให้เราไม่ happy มั่งแหละหรือว่าปรับแล้วไอ้คนไม่ปรับมั่งล่ะมันเป็นเหตุผลประกอบกันนะครับแต่การที่เรารู้ดวงอย่างอาจารย์นะครับรู้ดวงอาจารย์ก็จะดูว่าอ๋อจังหวะนี้มีโอกาสทะเลาะกันนะ จังหวะนี้มีโอกาสจะเกิดเหตุอะไรบางอย่างนะนะครับอาจารย์ก็จะทำไม ทำตัวเองนะครับให้นิ่งให้เร็วขึ้น หรือว่าอ๋อรู้และพยายามจะผ่อนหนักให้เป็นเบาหรือเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับเมื่อเราเป็นคนที่รู้ดวงเข้าใจดวงนะครับเราก็จะควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างได้ดีมากขึ้นและจะสามารถเขาเรียกว่าอะไรประคับประคองนะครับความรัก ให้มันกลับมาและอยู่เป็นปกติและก็อยู่มาเนิ่นนานได้ สำคัญเลยนะครับเขาเรียกว่าคนบอก ดวงไม่เอานู่นนั่นนี่ คุณยังไม่รู้จริง คุณยังไม่รู้แบบถูกต้องและคุณก็ยังเขาเรียกว่าอะไร คือองค์ประกอบของชีวิตนะครับมันมีหลายอย่าง จะเอาดวงล้านอย่างเดียวก็ไม่ได้ ก็ต้องมีธรรมะด้วย ก็ต้องมีความเข้าใจด้วย มีความใจเย็นด้วย มีลุกมีรับ มีสลายอารมณ์มั่งอะไรมั่ง ทุกอย่างประกอบกันนะครับสำคัญหมด มันอยู่ที่ว่าเรานะครับ จะมารู้แบบถูกต้องหรือเปล่า ดวงนะครับ ทุกคนไม่มีอะไรน่ากลัว ถ้าเรารู้แบบถูกต้องทุกอย่างจะสามารถทำให้เราจัดการแล้วก็วางแผนกับชีวิตได้ดีมากขึ้นแน่นอนครับทุกคน